8 กรกฎาคม 2568 วันนี้เข้ากรุงเทพนะ มาทำความตกลงกับการที่จะมาออกร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เป็นงานของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเมลอนหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนานะ ที่เรียกง่ายๆว่าสมายเมลอน เนื่องจากละออฟาร์มเป็นส่วนหนึ่งของสมายเมลอนนะ ก็หมายถึงเป็นลูกข่ายของสมายเมลอนนั่นแหละ พอดีที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาจัดงานจริงใจมหานครนะ เป็นตลาดนัดจริงใจก็ว่าได้ อยู่ในโซนของชั้น1เซ็นทรัลเวิลด์นะ ทางละออฟาร์มเนี่ยได้รับเกียรติจากสมายเมลอนให้มาเป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเมลอนหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนา ได้นำสินค้าดีๆของสมายเมลอนนะ ก็จะเป็นเมลอนต่างๆเนี่ยนำมาจำหน่ายที่โซนจริงใจแห่งนี้นะครับ งานเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 ก็มีตั้งแต่ช่วงห้างเปิดเลยนั่นแหละ ตั้งแต่ 10 โมงยัน 3 ทุ่มนะครับ วันนี้ก็ได้มาดูสถานที่แล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องเข้าทางไหนออกทางไหน เพราะเป็นมาจำหน่ายสินค้าที่เซ็นทรัลเวิลด์ครั้งแรกของละออฟาร์มแต่บอกก่อนนะมาในนามของเมลอนหมู่ใหญ่นะ ไม่ได้มาในนามของละออฟาร์มเพราะเราต้องมาในกลุ่มของสมาชิกของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเมลอนหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนานะ อยู่ที่ตำบลคูสลอดอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ โดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบันได 9 ขั้นนะอันนี้ถือว่าเป็นขั้นที่ 9อ่ะนะ เป็นขั้นของเครือข่ายธุรกิจ หรือไม่ก็เครือข่ายผลผลิตต่างๆเนี่ยเราสามารถรวมกลุ่มกันได้ เพราะความแข็งแกร่งเนี่ยจะอยู่ที่สมายเมลอนมากกว่า เพราะเขาส่งให้กับเซ็นทรัลหลายๆ สาขานะ งานนี้เป็นงานของตลาดจริงใจอะนะเขาเรียกว่าตลาดนัดจริงใจมหานคร เขาจัดมาเป็นครั้งที่ 12 แล้วนะแต่ทางละออฟาร์มเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะแต่บอกก่อนนะไม่ได้มาในนามละออฟาร์มมาในนามของเมลอนสมายเมลอนนะครับ งานนี้ต้องขอบคุณสมายเมลอนเป็นอย่างสูงนะที่ให้เกียรติละออฟาร์มได้มารับใช้ในการจำหน่ายสินค้าของสมายเมลอนนะ ก็จะประกอบไปด้วยเมลอนทั้งตะข่ายข้างในสีส้มและตะข่ายข้างในสีเขียว แล้วก็ยังคงมีน้ำเมลอนปั่นเหมือนเดิมนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะ งานตลาดจริงใจมหานคร ที่ชั้น1เซ็นทรัลเวิลด์นะ งานเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม 2560 ก็เรียกได้ว่าเอาสินค้าดีๆ ในโซนตลาดจริงใจในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลเขาสนับสนุนเนี่ยเอามารวบรวมกันมาอยู่ที่นี่ ทั่วประเทศเลยนะนำเข้ามาขายกันตรงนี้จากผู้ประกอบการโดยตรงขอขอบคุณสมายเมลอนด้วยนะครับละออฟาร์ม